วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องโช้คดีกว่าครับ ตอนนี้เรามีรถอยู่ สาม คันนะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ทีละคันเลยว่ามีรถอะไรบ้างโช้ครุ่นไหนบ้างครับ คันแรกกับ TOYOTA PRIUS ครับเปลี่ยนช่วงล่างไปกับโช้คของ TEINPROPLUS นะฮะ ตัวนี้เป็นโช้คนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นโช้คที่ปรับความหนืดได้ตัวนี้ สิบหก ระดับนะครับ ใช้กับสปริงเดิมของเขานะฮะ มาทั้งหน้าทั้งหลังเลย เดี๋ยวเราไปชมภาพการติดตั้งกันนะฮะ ตอนนี้รถเนี่ยเรารื้อพวกภายในออกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ชมกันนะครับ เราไล่ไปอีกสักคันเลยดีกว่านะครับ เป็น BMW เอ็ม สาม ครับ ของเดิมติดโช้คเป็น Test Drive มานะฮะ ตัวนี้มาใส่เป็นของ Silver EUROMAX Prime ซึ่งเป็นโช้คที่ให้ความนุ่มหนึบนะฮะ ปรับความหนืดได้ สามสิบ ระดับตรงนี้นะครับ ปรับค่า K ของสปริงได้นะครับ Standard Load ได้ หนึ่งถึงสอง นิ้วโช้คหลังเช่นเดียวกัน ปรับความหนืดได้ สามสิบ ระดับเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพงานติดตั้งกันด้วยกับรถ บี เอ็ม นะฮะ อีกคันหนึ่งครับกับ NISSAN SYLPHY คันนี้เป็นตัวโช้ค Silver NeoMax Prime ให้ความนุ่มหนึบนะฮะ ตัวนี้ปรับค่า K ได้ Standard Load ได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับ ball joint แล้วก็ปรับความหนืดตรงนี้ สามสิบ ระดับ ด้านหลังปรับความหนืดตรงนี้โช้คสไลด์สั้นยาวตามความสูงของรถนะฮะ เดี๋ยวเราเซตให้ในรถแต่ละคัน เพราะแต่ละคันเนี่ยอยู่ที่เจ้าของรถต้องการความสูง standard หรือ load ลงมาเท่าไหร่นะฮะก็ปรับระยะโช้คปรับความหนืดให้เจ้าของรถแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองขับกันนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพทั้งสามคันพร้อมๆกันลูกค้าที่สนใจแก่โช้คอัพสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปหรือรถจะเป็นรถตัวเก่าเนี่ยมีทุกรุ่นนะฮะกับโช้คที่มานิสแม็กขอบคุณครับ